สวัสดีครับก็วันนี้อยู่ใน Pet Simulator X นะครับ ก็คุณเห็นด้านหลังผมไหมครับ นั่นแหละครับมันมีวันนี้เขามีอัปเดตใหม่นะครับ ซึ่ง มันเป็นอัปเดตเอออะไรไม่รู้นะ ผมไม่แน่ใจ แล้วก็ เนี่ยมันก็จะมีกล่องหล่นลงมานะครับ ซึ่งมันจะเป็นตัวอะไรสักยูนิคอร์นหรืออะไรเนี่ยครับที่มันจะหล่นลงมาให้เราได้ตีกันนะครับ แล้วก็ อันนี้ก็ไม่รู้จริงหรือเปล่านะ เนี่ย ยี่สิบห้าคูณฮิวจ์ คือเกมนี้ไม่รู้มีอะไรน่าเชื่อน่าเชื่อถือได้บ้างอะ วันนี้ก็ มีปรับหลายอย่างนะ มี mastery ใหม่ด้วย เอ่อปรับ mastery ไหนวะ อ๋อนี่ mastery food นะครับนี่ ก็คือเลเวลสามสิบห้า food เออ food ที่เราไปตีมามันจะอยู่นานขึ้น พอเลเวลเจ็ดสิบห้าก็จะอยู่นานขึ้น พอเลเวลเก้าสิบเก้า เอิมอะไรวะ ความสามารถมันจะโหดขึ้น ไม่รู้ไม่รู้ใช่หรือเปล่านะก็ถ้าไม่ใช่ก็ขออภัยด้วยนะครับ อ่า แล้วก็ อัปเดตอะไรวะ เฮ้ย อ๋ออ๋อไม่มีอะไร มันเป็นประตู hardcore นะครับคนดูมีกล่องมาใหม่ให้เราได้ตีกันด้วยนะครับ แต่มันเป็นกล่องเล็กนะ หาหาได้ตามทั่วทุกที่ เนี่ยคนดู ก็จะเป็นกล่องหน้าตาแบบนี้นะ เดี๋ยวขอ มันมันจะมีโอกาส drop เป็นไข่นะ เออ คนดู แล้วก็มีการปรับ เออ คือมันที่มัน เออคุณดูเข้าใจปะคือแบบมันจะมาทุกๆอาทิตย์อะทุกๆอาทิตย์ที่มันอัปเดต มันจะมี skip เอเวนเจอร์เอเวนเจอร์เอกอะที่มันจะมาสามใบอะซึ่งตอนแรก เออที่มันจะเป็นหมวกคาวบอยอะ ตอนแรกมันเป็นแมวใช่ปะแล้วตอนนี้มันเปลี่ยนเป็นหมาละ อ่า อยู่ไหนวะ ขอหาแป๊บนึงนะ อ่า อยู่นี่ เนี่ยคนดูก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ เปลี่ยนเป็นแมว อันนี้คืออันเก่า นี่ อ่ะ ก็เปลี่ยนใหม่นะครับ รู้สึกว่า มีปรับอะไรอีกว่า ไปอ่านหน้าเว็บเอานะครับ เพราะว่าหน้าเว็บเขาก็มีบอกอัปเดตนะ ฮะ เดี๋ยวนะคนดู มันมาตอนไหนวะ โอ้คนดู ไอตัวนี้ ไอตัวนี้มันอยู่ๆมันขึ้นจอ มันเด้ง มันมาจากตรงนี้แน่เลย ไอแบบเนี้ย <laughs> แล้วมันทำไมมันเพิ่งเด้งตอนนี้อ่ะ เออช่างมันนะฮะ อ่า มีอะไรอัปเดตอีกว่า คือแบบมัน <laughs> ผมนึกก่อนนะ เอ้ยช่างมันนะครับ ปล่อยไปเถอะ อ่ะ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะตี เอ้า โดนแย่ง ไม่เป็นไร อ่าอันใหม่ อุ้ยชน เออ ตีอันนี้ดิ แป๊บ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 คุมไม่อยู่เลย สเก็ตบอร์ด อันนี้อันนี้อุ้ย อันนี้ก็ อ่า เฮ้ย มัน lag อะ เอ้าดูมันขึ้นหนึ่งแสดงว่ามัน drop แล้วนะ แต่คนอาจจะขึ้น อาจจะขึ้นมาไวหน่อยนะคะเพราะว่าเครื่องผมมัน lag ด้วย เกมน่าจะ lag ไม่ก็เครื่อง lag นะฮะ อันนี้อีกสามสิบแปดนาทีมันจะหล่นลงมานะ ก็ผมอาจจะไม่มีคลิปตอนตีนะ เพราะว่ามันถึกเกินแล้วผมอัด กว่าจะอัดจบน่ะ โอ้โห เดี๋ยวมันช้าจัง โอเคคนดู ซึ่งมันอัปเดตมาใหม่แล้วก็ผมเก็บมาได้ โอ้มัน lag เหลือเกิน อ่ะคนดู มีระมีระดับ rare มีระดับ epic อ่า legend อ่า legend ผมมีอยู่แค่สระดับนี้นะคะ ซึ่ง mythical ไม่รู้มีหรือเปล่านะ น่าจะต้องมีแน่ๆ แต่ผมหาไม่ได้เลยอ่ะ เอ้ย ผมมี golden ด้วยนะ มี golden ของตัวนี้ อ่า อันนี้ระดับอะไร rare ก็ damage ก็ไม่ค่อยเยอะนะ เออ เออ ลืมเลยคนดู ตรงนี้มีปรับ ตรงนี้มีการปรับด้วยนะครับ ซึ่งเราสามารถเอาสัตว์เลี้ยงฟรีเนี่ย เนี่ยจำพวกนี้นะฮะ ซึ่งเราเอาสามารถเอามาเนี่ย เอามาทำเป็นแต้มได้นะ ซึ่งผมแนะนำนะครับ อย่าไปทำอย่าไปเอออะไรวะ อย่าไปทำเลยจะดีกว่านะ เพราะว่าแบบ อ่ะ คือมันไม่ได้การันตีนะครับ คนดู อุ้ยแล้วมันพึ่งเด้งเลยตอนนี้เนี่ย อ่า คนดูมันไม่ได้การันตีนะ นี่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์สามสิบห้าสิบสี่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์น่ะ อย่าไปเปิดเลย เอาถ้าเป็นไปได้ก็หาซื้อดีกว่านะครับ ราคาก็ <coughs> เออตะกี้จามเอ่อราคาหกถึงแปด billion นะ เออ ก็ไปหาซื้อกันได้ เอ๊ะแต่ผมว่ามันเปิดยากอะนะหนึ่งเปอร์เซ็นต์อะ เออ เออ ลืม ลืมเลย มันมีอัปเดตตรงนี้ด้วยว่ามันบอกว่า เออ คุณชอบอัปเดตนี้หรือไม่ ซึ่งผมกดไลค์ให้นะคะ เพราะว่า ก็ไม่ได้อยากจะกดให้หรอกนะ เกมแม่ง เกมคือแบบเออคือมันอัปเดตเหมือนไม่ได้มาทำสำหรับสายฟรี อ่ะมันก็ทำสำหรับสายฟรีแหละอย่างว่านะ อ่าเนี่ย เดี๋ยว คือสายเติมอ่ะ คือมันการันตีเป็นสัตว์ยักษ์นะ แต่ดูนี่ดิ อะไรเนี่ย คือก็ไม่รู้มันจะเอาอะไรขนาดนั้น เออลืมอันนี้เลย ซึ่ง อ่า อันนี้ผมไม่รู้ ผมไม่ค่อยรู้นะ ไปหาดูเอา เออ ดูแป๊บ รู้สึกว่า มีคน เอ เอฟ เค ยืนรอด้วย เออ เฮ้ยรู้สึกว่าตัวนี้ไอฮิวบันนี่มันราคาขึ้นนะ อืม ราคาขึ้นเรื่อยๆ ผมผมว่าจะไม่ขายเนี่ย นานๆทีมี ที่จริงผมเคยมีน่ะนะฮะ แต่โดนเกรียน เหมือนผมจะเคยเล่าไปแล้วล่ะนะ ก็ไปหาดูแล้วกันพอดีผมขี้เกียจเล่า เออ มันมีอะไรอัปเดตอะไรบ้างนะ โอเค คุณดูครับ งั้นผมขอจบคลิปเท่านี้ก่อนนะครับ พอดีเดี๋ยวผม เนี่ยครับมันเป็นเวลา สี่ทุ่ม คือคนดูก็จะงงนะว่าเกมเขาอัปเดตห้าทุ่ม แต่ทำไมเวลาผมสี่ทุ่ม คือผมไม่ได้อยู่ไทยฮะ เออ ไม่ได้โม้นะ ผมมีหลักฐาน ก็ โอเค แค่นั้นแหละ แล้วก็ผมว่าจะจบคลิปแล้วนะครับ ก็ <coughs> ผมขี้เกียจทำละ ง่วงแล้วตอนเนี้ยครับ ก็ผมไปนอนก่อนนะครับ ก็ไว้เจอคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ บาย